วินาที แม่สุนารี ร้องไห้โฮ หลังลูกสาวลองใจขอทองไปขายก่อนเซอร์ไพรส์ด้วยสิ่งนี้ค่ะสำหรับสาวสุนารีราชสีมา ที่เป็นนักร้องและราชินีเพลงลูกทุ่งไทย จากเมืองย่าโม และมีเสียงหนาเป็นเอกลักษณ์ มักจะหาคนเลียนแบบได้ยากค่ะ นอกจากนี้แล้วสุนารีสามารถร้องเพลงโดยสื่ออารมณ์ผ่านเพลง ออกมาได้เป็นอย่างดีอีกด้วย มีไวเบโต หรือว่าลูกคอที่หาจับตัวได้ยาก สมัยก่อนเนื่องจากว่ายุคนั้นเป็นยุคที่คาเฟ่กำลังเฟื่องฟู นักร้องคาเฟ่นิยมเอามาร้องเพลงซึ่งทำให้เพลงนี้เป็นที่นิยมอย่างสูงค่ะ โดยสุนารีเธอมีผลงานสร้างชื่อเสียงจากเพลง กราบเท้าย่าโม โดยเป็นเพลงประจำตัวของเธอเลยก็ว่าได้ และยังมีเพลงสุดท้ายที่กรุงเทพ และอีกมากมายละค่ะ ล่าสุดนี้สาวสุนารีได้โพสต์คลิปลงโซเชียล ขณะที่คุณแม่ของเธอร้องไห้โฮ หลังลูกสาวลองใจขอทองไปขายค่ะ ก่อนจะเซอร์ไพรส์ซื้อทองคำเส้นใหญ่กว่าเดิมให้ ซึ่งงานนี้สาวสุนารีเองได้บอกแม่ว่าให้ถอดสร้อยทองออกจากคอ ออกมาให้ก่อน หนูไม่มีตังค์ขอยืมไปขายก่อน จากนั้นแม่ก็ถอดสร้อยออกจากคอให้เลย บอกว่าได้ สุนารีก็ยกมือไหว้รับทองมา แถมยังย้ำอีกว่า ลูกไม่ค่อยมีตังค์เดี๋ยวค่อยซื้อให้ใหม่นะ ก่อนจะบอกแม่ว่า แต่ให้พระแม่ไว้ หลวงพ่อแพ้ว ซึ่งเป็นทองคำที่แพงด้วย เดี๋ยวของเชือกให้ใส่ไว้ก่อน ก่อนที่สุนารีจะล้วงกระเป๋าหยิบกล่องสร้อยทองเส้นใหม่ออกมา พร้อมกับเปิดเซอร์ไพรส์ไปอีกค่ะ เป็นเส้นทองที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม เอาสองบาทมาแลกกับหนึ่งบาททำเอาคุณแม่นั้นถึงกับยิ้มแป้นค่ะ พร้อมกับให้พรลูกแบบชุดใหญ่เลยด้วย ยังไงทางทีมงานก็ขออวยพรให้สาวสุนารีนั้นเจริญเจริญขึ้นค่ะ